ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าเว็บ BETFLIK 789 นะคุณผู้ชม อยู่กันที่หน้าเกม เกม Groundhog Groundhog Harvest นะครับผมHarvest ที่แปลว่าเก็บเกี่ยวนะ Groundhog ก็คืออะไรไม่รู้อะ ไอตัวนี้เหรอ Groundhog หรืออะไรไม่รู้เหมือนกันตัวนี้มันคือตัวอะไร บีเวอร์หรือว่ากระรอก หรือว่ากระรวย กระรวยหัวคอก ก็ไม่รู้เหมือนกันช่างมันนะครับไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับ การแตกอยู่แล้วนะไม่ว่ามันจะเป็นตัวอะไรหรือว่าไม่ว่าจะเป็นฮิปโปหรือว่ายีราฟนะหรือว่านกอินทรีนะ หรือฟีนิกซ์มันก็ไม่เกี่ยวอ่ะมันอยู่ที่ว่ามันจะจ่ายหรือเปล่าใช่ไหมเราไม่ได้ไปสนใจว่ามันคือตัวอะไร โบะบะโบะโอ้โหอีกตัวเดียวเพื่อนเอ้ย วาย3ตัวก็คือจะเข้า free game นะคุณผู้ชมเกมนี้นะ ถามว่า easy ไหมมันก็ไม่ easy ซะทีเดียวนะ เพราะว่าเนื่องด้วยมันเป็นวายมันจะออกยากนะผม แล้วถ้าเกิดถามว่าถ้าไม่ใช่วายล่ะ จะออกยากหรือเปล่ายากนะครับถ้ามันเป็น scatter มันก็ต้องยากอยู่แล้วนะครับ แต่ มันก็อยู่ที่เว็บแล้วก็ดวงด้วยนะครับผม โอ้ยนี่ไงเข้าแล้วไอ้ ขออภัยได้คำหยาบนะคุณผู้ชม เข้าแล้วนะครับผม บ่นไปบ่นมาเข้าเลย อ่าฮะ คุณมันล็อกไว้ใช่ไหม โอเคคุณล็อกไว้นะครับเกมนี้นะ โอ้เพิ่มรอบมาอีก2นะครับผม เหมือนผมไม่เคยเข้ายังไงไม่รู้ว่ะ มันมาแรกๆรู้สึกว่าเล่นหรือเปล่าวะมันนานแล้วอะจำไม่ได้ช่างมันนะครับเอาเป็นว่าปัจจุบันนี้ว่าเข้าแล้วนะได้มา 7,600 มันอยู่ห่างกันเกินไปนะครับวายอะ มันทำให้โอกาสการจ่ายมันน้อยลงนะครับ อ่ะข้าวโพด แล้วก็มันฝรั่ง แล้วก็จบไป มาใกล้ๆกันอย่างเงี้ย พอได้ลุ้นหน่อยสวยเลยแหละ โบะเข้าให้ 6,700 มันต้องสัก 50,000 นะเนาะถึงจะว่าเด็ดนี่ไง4,400แล้วก็มันฝรั่งทอดกรอบไปอีก 4,800 นะครับผม ตื้อตื้อ มา เท่าไหร่ช็อตนี้เปิดนี้เปิดเดียว 14,700 บาทนะครับผู้ชม ไปเล็ก4หมุนนะครับผม อีก4หมุนสุดท้ายเป็นแอปเปิล 3,900 ครับ ตอนนี้ได้มา 40,000 เฮ้ยอีกหมื่นเดียวก็ถือว่าสวยแล้วเนี่ยขออีกหมื่นเดียว อีกหมื่นเดียว มาเรียบร้อยพอใจใช่เลยแต่ถ้าไหลไปก็เอาอยู่ 55,000 นะครับผมถือว่าสวยงามนะ เพราะว่าผมตีต่ำๆให้มันสัก 50,000 นี่ก็ถือว่าสวยแล้วแต่มันเนี่ยแต่นี้มันได้มา 55,000 นะครับผม ไปอีกหนึ่งหมุนสุดท้ายครับอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมเสริมมาอีกนิดหนึ่งไม่มี ช่างมันนะครับไม่มีไม่เป็นไรนะ ก็จบสวยอยู่นะ 55,850 บาทนะครับผม ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยด้วยนะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะ ถือว่าสวยงามแล้วอ่ะไม่รู้จะเล่นต่อเพื่ออะไรก็เลิกนะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ